อยู่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แห่งนี้ ต้องพึงระลึกเสมอว่า พวกเรามาฝึก มาหัดมาขัดมาเกา จิตใจตัวเองนะ ให้มันเบาบางลงออกจากทุกข์ ฮะ ให้พึงระลึกเสมอ อ่าคือการฝึกสติระลึกถึงอ่า การเกิดการแก่การเจ็บการตาย ฮะ ไม่ต้องไประลึกถึงกฐินพระป่า ซองขาวซองดำ อ่ะ อ่า ให้ระลึกดูอยู่ในลมหายใจเข้าออกนี่แหละ นี่คือทรัพย์อันประเสริฐทรัพย์อันเลิศ นะ ไม่มีอะไรเลิศกว่า สติปัญญา ไม่มีอะไรเลิศเท่าทรัพย์ภายใน นะ เพราะฉะนั้น พวกเราทั้งหลายเนาะ จงรีบฝึกนะ อย่าประมาท แม้แต่เพียงเสี้ยววินาทีเห็นไหม อ่า นี่เพื่อนเราเป็นตัวอย่าง อ่าหลวงตามาอยู่นี่สี่ปี อ่าเผาหมู่คณะไปหลายคนแล้ว อ่า แต่หลวงตายังคงไม่เผาตัวเองหรอกเพราะเผาไม่ได้ ถ้าตายแล้ว นะ อ่า แต่หลวงตาคิดว่า จะทำกองฟอนไว้ให้ตัวเองเลย พอใกล้จะตายเดินไปนอนอยู่ข้างบนเลย ฮะ ฮะ อืมเทน้ำมันราดแล้วเผาเลยอย่างเงี้ย ไม่ต้องยุ่งหมู่คณะ ตั้งเวลาก็ได้เนาะ อ่า ตั้งเวลาชี้ชุบเลยอย่างเงี้ยระเบิดตู้มเลยอย่างเงี้ย ไฟก็ลุกขึ้นเหมือนกับอยู่ในที่เขาเผาศพ นะ ตั้งเวลา คือไม่อยากให้ยุ่งยากตายก็คือเผากันเลยอย่างเงี้ย อ่าไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองกับศพ มากมายขนาดนี้ ฮะ นี่ ฮะ ไม่รู้มีเกียรติอะไรไม่รู้ตายแล้ว ฮะ ฮะ คนอยู่กับยากจนเพราะ <laughs> คนตายอยากมีเกียรติหรือคนคนอยู่อยากมีเกียรติก็ไม่รู้ <laughs> จริงๆนะ คนตายไม่เห็นมาบ่นว่าอยากมีเกียรติเลย <laughs> แต่คนคนไม่ตายนะบอกว่า ต้องให้สมเกียรติคนตายว่างั้น ขนาดตายแล้วยังจะมีเกียรติอีกอะเนาะ นี่คือโลกมนุษย์เรา ฮะ นี่ นี่สมมติมันร้ายกาจมากเลยนะ นะ ความยกย่องสรรเสริญเนี่ยนะ อ่า นะ หลวงตาไม่เห็นว่าคนตายมันจะมีเกียรติตรงไหน นะ ตายแล้วก็หมดค่าหมดราคาแล้วล่ะ ฮะ จริงๆที่ลูกว่าอยากเอาศพไปเนี่ยไม่ใช่ ศพมีราคาทุกวันนี้ทำประกันไว้ไง ฮะ เหมือนแม่หลวงตาเนี่ย ฮะ ตอนยังไม่ตายไม่มีใครอยากเอาไปเลี้ยงหรอกคนแก่ ฮะ พอตายปุ๊บเงี้ยโอ้เอากลับไป ได้เงินล้าน <laughs> ประกัน <laughs> เออโอ้ยอย่างนั้น ก็ดีเหมือนกันนะมีประกันเนี่ยเนาะทำให้ลูกหลานไม่ต้องเดือดร้อนเนาะ เออ เออ เออแต่ก็ไปแย่งกันอีกละแบ่งไม่ลงตัว ฮะ ทะเลาะกันพี่น้องก็มี ดูดิความหน้าด้านของกิเลสเนาะ ฮะ ฮะ ตัณหาหน้าด้าน กิเลสเข้าสู่หัวใจใครก็หมดค่าหมดราคา นะ ไม่อายความอยากได้เนี่ย นะ ไม่ไว้หน้าใครอย่างนั้นเนี่ย นะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องธรรมะเรื่องลึกซึ้งอ่ะ อ่ะเอาแค่กิเลสหยาบๆเนี่ยมันยังมองไม่เห็นเลย ฮะอย่าไปพูดถึงปรมัตถธรรมเลย ฮะ กิเลสหยาบๆตัณหาราคะเนี่ยความอิจฉาริษยาเนี่ย ฮะ เห็นอยู่นะต่อหน้าต่อตาเนี่ยมันยังไม่ละอายเลย ฮะ แล้วมาพูดถึงเรื่องธรรมะไอ้สูงสูงอ่ะ อย่างนั้นอย่างนี้ฮะ ฮะ นี่เป็นอย่างนี้ ฮะ ธรรมะมันไม่ได้กลัวหรอกมันกลัวความตายนี่แหละมันกลัวคนปฏิบัติ ฮะ ศาสนาพุทธของเราเนี่ยนะ ทุกวันนี้ นะ เต็มไปด้วย เทวนิยม รู้จักไหมคำว่าเทวนิยม ฮะ เทวนิยมก็คือของขลังนี่แหละวิเศษวิโสไปอ้อนวอนร้องขอเนี่ย พระก็เป็นอาจารย์ขลังเงี้ย เข้าใจไหมนี่เขาเรียกเทวนิยม นะไสยศาสตร์นั่นแหละ นะ แต่ศาสนาพุทธจริงๆอ่ะเป็นอเทวนิยมตรงกันข้ามเลย เพราะสอนกันเรื่องกรรม กรรมก็คือการกระทำกรรมะเนี่ยเห็นไหมทำดีๆทำชั่วชั่วไม่มีใครดลบันดาลให้เขาดีเราชั่วได้ ทุกอย่างล้วนเกิดจากเจตนาของเรา ที่จะทำกรรมนั้นๆเห็นไหม เพราะฉะนั้นการเกิด มาต่างกันต่าง เพศต่างวัยต่างสูงต่างดำต่างเตี้ย ล้วนเกิดจากกรรม นะ พระพุทธเจ้าเรียกว่ากรรมจำแนกสัตว์ นะ เห็นไหมไม่เหมือนกันหรอก นะ อ่า อย่างหลวงตาเนี่ยเกิดมาก็โตมาก็หน้าตาดีแล้ว เห็นไหม อ่า มาเท่ตั้งแต่เป็นหนุ่มแล้วจริงไหมเพราะสร้างกรรมมาดี จริงไหม อ่า เห็นไหมไม่ใช่พูดเล่นนะ โอ้โหกล้ามเป็นมัดๆเลยสมัยก่อน เห็นไหมผมยาวปกไหล่เลยสมัย ตอนนี้หัวล้านแล้ว มันไปหายไปไหนล่ะความหล่อเหลาเห็นไหมฟันก็ถอนออกหมด เห็นไหม อ่า กินข้าวบางทีเนี่ยโอ้โหไม่มีกำแพงบังมันร่วงออกมาด้วย เห็นไหมบางทีกินน้ำมันก็ไหลออกมาด้วยเห็นไหม เพราะอะไรล่ะ เพราะมันเปลี่ยนแปลงมันเสื่อม ฮะ โอ้ยอยากมีรูปตอนบอกเป็นหนุ่มให้ดูนะ ฮะเห็นไหม ผมยาวปะบาเลยนะหลวงตาเนี่ย ฮะ ฮะ โอ้โหนะ กล้ามท้องนี่เป็นมัดเป็นมัดเลย เห็นไหม ตอนนี้โอ้โห ลงพุงยังกับยี่สิบเดือน เห็นไหมอันนี้ก็รับกรรม เห็นไหม อ่า เนี่ยถ้าตอนเป็นหนุ่มๆเนี่ยโอ้ยนะ หลวงตาเนี่ยเขาเรียกว่าเดินไปทางไหนสาวสะกิดแม่ เขาเรียกสาวสะกิดแม่ สะกิดแม่แม่แม่อันนี้เมืองบ้า <laughs> ฮะคือมันแปลกๆกว่าเขา ฮะ อ่าแต่งตัวไม่เหมือนชาวบ้านเขา ฮะหลวงตา ไม่อยากตามหลังใคร นะ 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 เห็นไหมเกิดมาต่างกันแม่ อ่า เกิดมาก็สบายหลวงตาเนี่ย สบายถึงไม่มีเงินก็สบายเพราะหลวงตาขี้เกียจไม่ทำงานเลย ฮะ จริง ขี้เกียจทำงาน ไม่ทำงาน แม่ก็ว่าเราขี้เกียจเราบอกเราไม่อยากได้เราจะทำไปทำไม ฮะ เขาไม่ให้กินข้าวอยู่บ้านเราก็ไปกินที่วัด นะ วัดนี้ไม่ให้กินเราก็ไปวัดอื่น อย่างเงี้ย นะ เราก็ใช้สมองคิดจะหาเงินอย่างเดียว เราไม่ทำงาน ทำยังไงเนาะนะ ฮะ หาเงินแบบไม่ต้องออกแรงไง เห็นไหม อ่า ตอนแรกก็ไปหัดเล่นดัมมี่ เพราะเราไม่อยากออกแรงไง นั่งอยู่กับที่ก็หาเงินได้ ฮะแต่ไปเล่นทีไรหมดตูดทุกที ก็เลยเลิกนะ นะ อ่า เอาไปเอามาก็ เลยโอ้มันไม่ใช่แล้ว ทำมั่งไม่ทำมั่งก็ดีอย่างเงี้ย ก็เลยไปทำงาน อืม ทำงานตามปกติ นะเพราะเขาไม่ให้กินข้าวด้วย ไปบ้านพี่น้องเขาก็รังเกียจเพราะเราขี้เกียจไง ฮะ จีบสาวก็ไม่กล้าจีบเพราะเขาเลี้ยงเราไม่ได้เราดูแล้ว ฮะคงไม่มีใครอยากเอาคนขี้เกียจไปทำสามีเนาะ จริงไหม อ่า อืมแต่ว่าด้วยหน้าตาเราดีไง <laughs> เออ เราก็เลยโชคดีไป นะ อืม แต่เราไม่เคยคิดจะมีครอบครัวนะ แปลกไหม เออเราแปลกประหลาดนะ เราไม่เคยอยากมีครอบครัวนะ อ่าเพราะเราว่า เราไม่อยากสร้างครอบครัวกับใครเราไม่อยากให้มีให้ลูกไม่อยากมีลูกเพราะว่าเกิดมาแล้วกลัวมันทุกข์เหมือนเราไง กว่าจะโตกว่าจะแก่กว่าจะเจ็บจะตายเห็นไหมความรู้สึกเราเป็นอย่างนั้นมาแต่แต่เด็กแล้วนะตั้งแต่หนุ่มแล้ว นะ อ่า แต่บางทีก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็เลยมี ก็เลยเผลอไปมีลูกกับเขา นะ อ่าจำใจมี ไม่ได้เต็มใจเลยนะ อ่าจริงๆอ่าเพราะหลวงตาคิดว่าหลวงตาจะได้บวชอยู่ อ่า จริง เพราะหลวงตาคิดอยู่ว่าเกิดมาทำไมเห็นคนตายอย่างเงี้ยเหรอเห็นไหม อยู่ข้างบ้านก็ตายอยู่หน้าบ้านก็ตายอยู่ในบ้านเราก็ตายปู่ย่าตายายเราอย่างเงี้ย อ่ะเห็นไหม อ่า ตายไปอย่างเงี้ยน้องชายเราก็ตายเห็นไหม ขนาดเกิดที่หลังเรา เราก็เลยคิดว่าทำยังไงจะไม่ตาย ฮะ อ่า ก็เลยหาหนังสือมาอ่าน หาหนังสือมาอ่าน ตอนแรกหาหนังสือศาสนาคริสต์นะ เชื่อไหมหลวงตาศึกษาศาสนาคริสต์ อ่า ฮะ อ่านศึกษาคำสอนสารพัดนะอยู่หลายปี ฮะโอ้ก็ดีนะ ฮะตื่นเต้นโอ้โหนะ นะ แล้วก็ไปศึกษา ศาสนาอิสลามอยู่พักหนึ่ง นะ แต่ก็ไม่ไม่ค่อยสนใจเท่ากับศาสนาคริสต์ พอนี้เราไม่ค่อยชอบพระ เราเห็นพระวัดบ้านเรา อ่า อ่าขี้เหนียวไง อ่าหวงแม้กระทั่งมะพร้าวมะม่วง เราก็เลยบอกว่าเราก็เลยไม่ค่อยชอบเข้าวัด นะ เราก็เลยไปซื้อพระไตรปิฎกมาอ่าน อ่าน อ่านประวัติพุทธประวัติอ่านโอ้ยทีนี้ซาบซึ้ง โอ้พระพุทธเจ้าท่านเป็นลูกกษัตริย์ ฮะ เห็นไหม อ่านไปยิ่งโอ้โหศรัทธานะ อ่ะ เห็นไหมตอนเป็นนิทานวัตถุท่านเป็นเกิดเป็นโน่นเป็นนี่เสียสละ เห็นไหมตอนท่านเป็นโพธิสัตว์ เห็นไหมแต่ละภพแต่ละชาติเนี่ยเห็นไหม โอ้ยนะ เห็นไหม ซาบซึ้งมาก ฮะ แต่ไม่คิดว่าจะได้บวชแบบนี้ เพราะว่าไม่รู้จักวัดป่าหลวงตานี่เชื่อไหม ไม่รู้จักหลวงปู่มั่นเลยนะ อายุจะสามสิบสี่สิบแล้วนะยังไม่รู้จักนะ หลวงปู่ศรีเนี่ยขนาดอยู่ละเอียดด้วยกันนี่ไม่รู้จักเลย เพราะมันไม่สนใจไม่ใส่ใจไง เพราะเราอยู่แต่วัดบ้าน นะ นะ จนปีสี่สองเนี่ย เนี่ย ได้เข้าไปวัดป่ากุง นะ โอ้ตกตะลึงเลยนะ ตกตะลึงเรื่องอะไรรู้ไหม ไปเห็นพระเดินจงกรม กลางคืนเนี่ยจุดเทียนเดินจงกรมพระเห็นพระนั่งสมาธิยิ่งอัศจรรย์เห็นเขากินข้าวมื้อเดียว อ่ะ โอ้ยเกิด นะ อยากเป็นเหมือนท่านแหละ อ่า ก็ไปศึกษาไปสอบไปถามไปคุยนะ ท่านก็แนะนำพร่ำสอนว่าอย่างนั้นอย่างนี้ อ่า เห็นไหมความคิดนี่เปลี่ยนเลยทีเนี้ย เปลี่ยนเลย ความเห็นนี่เปลี่ยนเลย ยิ่งใกล้จะออกพรรษา อ่าขึ้นไปอยู่ถ้ำหนึ่ง อันนั้นยิ่งยิ่ง เกิดปัญญาสว่างขึ้นมาเลยเรื่องเรื่องบาปเรื่องกรรม ฮะ เพราะเราโดนเทวดาบีบคอไง นะ นั่งสูบบุหรี่กลางวันนี่นะเมื่อก่อนเราไม่เชื่อหรอก นะ นะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเทวดาหรืออะไรนะแต่เป็นคนนี่แหละ เหาะมาเลยนะกลางวันเนี่ยเรานั่งสูบบุหรี่อยู่เนี่ย ถ้าเราฝันฝันเราหลับเรานั่งสมาธิ เราก็จะไม่เชื่อเต็มร้อยหรอกอันนี้นั่งสูบบุหรี่ กลางวันด้วย เหาะมาเลย ทำไมหลวงตาถึงว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเทวดาเพราะว่าแกไม่ใส่เสื้อ และตัวดำ และใส่ผ้าเหน็บเตี่ยวสีแดง ฮะ บีบคอเรากึ๊บเลย ฮะเห็นไหมเราก็บอกปล่อยปล่อยถ้าเราตายท่านจะบาปนะ ฮะเห็นไหม ฮะเขาก็ปล่อยปล่อยแล้วก็เหาะหายไปเลย เอ๊ะ นั่งร้องไห้เลย เราลึกอยากไปบอกพ่อแม่พี่น้องเราว่าอย่าทำบาปทำกรรมนะนรกสวรรค์มีจริงเพราะว่าสิ่งพวกนี้มีมันย่อมมีสิ่งที่เราไม่เคยพบเคยเจอ เมื่อก่อนได้ยินคนพูดอะไรเราก็ไม่เชื่อหรอก แต่ทำเหมือนเชื่อเฉยๆแต่ไม่เชื่อหรอกเมื่อเราเห็นด้วยตัวเราเองเนี่ย ไม่มีใครจะมาพูดยังไงความเห็นเราก็ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะเราเห็นของเราฮะเห็นจริงๆอย่างนี้ประสบจริงๆและมีครั้งหนึ่งอีก เรานั่งสมาธิอยู่เนี่ยหลับตาอยู่ในถ้ำอยู่อย่างนี้แหละ กลางวัน นะ อ่าเราอ่าใส่อังสะแล้วนั่งกลางวันนั่ง เห็นไต่ยั่วเยะยั่วเยะยั่วเยะเราก็นึกว่าเป็นปีติเหมือนแมลงมาไต่อยู่หน้าอกเรา มันนานเข้านานเข้าสิบกว่านาที ยั่วเยะยั่วเยะเราลืมตาดูผึ้ง มาทำรังอยู่หน้าอกเรานี่เต็มเลย ผึ้งเนี่ยผึ้งใหญ่เนี่ย เราเอาเข้าอีกแล้วกู โดนลองของหรือเปล่า ฮะ อ่าแต่ใจตอนนั้นมันสงบ มันก็เลยอธิษฐานในใจ ถ้าเรามีบาปมีกรรมกับท่านท่านก็ต่อยเราก็ไปซะเราจะได้นั่งอย่ามารบกวนเราเลย เชื่อไหมก็นั่งหลับตาลงต่อ เชื่อไหมบินหนีหมดเลย เหมือนเราแค่คิดอ่ะ ผึ้งพวกนั้นหายไปหมดเลย เห็นไหมเรานี่นั่งร้องไห้เลย อัศจรรย์จริงหนอ อัศจรรย์จริงหนออยู่คนเดียว นี่ ฮะ นี่เห็นไหมใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ตาม แต่ใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีนี้ ไม่ใช่ร้อยเลยหลายร้อยเต็มล้านเลยตอนนี้ เชื่อเรื่องพวกนี้เขาเต็มที่เลย ฮะ เพราะสิ่งที่เราเห็นมันเป็นความจริงไม่ใช่ความเชื่อแล้ว เห็นไหมใครจะว่ายังไงก็ช่างคนอื่นนะแต่เราเนี่ยเต็มร้อยเลยทีนี้เพราะเราประสบมาเอง อันนี้แค่เสี้ยวหนึ่งนะ ที่การแบบพบเจอในป่าในเขาในถ้ำ ฮะ ยิ่งหลวงตาไปอยู่ถ้ำหนึ่งแถวแถว ภูพานน้อย แถวแถวเตางอยลงมาจากเตางอยมาเนี่ยมันภูเขาใหญ่แถวนั้น นะห่างไกลเป็นที่สงบสงัดหลวงตาชอบไปอยู่ถ้ำเมื่อก่อนชอบอยู่ถ้ำนะ อันนั้นนะนะ โอ้ยนะอยู่คนเดียวสองปีกว่านะ อัศจรรย์นะ วันหนึ่งหลวงตาบ่ายๆแล้วมานั่งอยู่พลานหิน นั่งอยู่หลับตา นะ อ่าได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ตรงหน้า ก็เลยลืมตาดู เชื่อไหมกระแตเนี่ยเป็นแถวเหมือนกับจัดระเบียบเลย มาดูเรา ทั้งลูกตัวเล็กทั้งตัวใหญ่เต็มเลย เราลืมตาดูโอ้นะ เขาไม่เคยเห็นพระมั้ง เราว่า เราก็ไม่กล้าขยับกลัวเขาตกใจ แล้วก็มองอยู่ ฮะกระแตป่าเนี่ย นี่มันเป็นสิ่งที่อัศจรรย์อยู่นะ เรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละถ้าเรามองให้ลึกซึ้งปกติกระแตก็ไม่มาใกล้คนหรอกอันตราย สำหรับมัน เห็นไหม อ่า เชื่อไหมว่าหลวงตาเนี่ยมีคนมาดับเทียนให้ด้วย ปกติหลวงตาจะจุดเทียนแล้วก็นอน ฮะปกติถ้าหลวงตานอนปุ๊บเนี่ยเทียนเนี่ยมันจะได้แปดชั่วโมง มันก็จะหมด เพราะหลวงตาจะมีเชิงเทียน ปฏิดตัวไปด้วย เชิงเทียนทองเหลืองอ่ะ คือมันมันหมุนประกอบได้ใช่ไหม อ่าแล้วก็จะมีอ่า อะไรครอบไม่ให้ลมพัดไม่มีดับ ฮะเพราะกันแมลงด้วย อ่ากลัวแมลงมามันตาย พระกรรมฐานเราจะมีอะไรครอบ ไม่มีทาง ที่จะดับ ฮะ เชื่อไหมหลวงตาดับทีไรหลับทีไรมันดับทุกที หลวงตาก็เลยสังเกตว่าใครมาดับเทียนกู ถ้าหลวงตานั่งยันแจ้งเนี่ยเทียนก็จะหมดยันแจ้งก็จะหมดเลย แต่ถ้าหลับเนี่ย ตอนไหนครึ่งหนึ่งมันก็จะดับครึ่งหนึ่งเทียน เราสังเกตขนาดนั้นนะเราว่าต้องมีคนมาแอบดับเทียนเราเราก็เลยแอบดูแกล้งหลับ แกล้งทีไรหลับจริงทุกที ไม่เคยได้เห็นคนนั้นสักที แต่พอเราหลับมันก็ดับ นะ เราก็เลยว่ากูไม่แกล้งนะเป็นไงก็เป็น ตอนนี้ก็ยังไม่รู้จะมีคนมาดับจริงๆอยู่คนเดียวนะอยู่ในป่าลึกเนี่ย เห็นไหม มันมีเรื่องที่เราให้โอ้มากมายก่ายกอง นะ เพราะฉะนั้นนะอย่าประมาทนะ อย่าประมาทนะ นะ ในภพในชาติในวัฏสงสารนี้นะ รีบขนขวายเอา นะ ที่เราให้ฟังเนี่ยนี่ยังเสี้ยวหนึ่งนะ นะ นี่ถ้าไปสวรรค์นะ โอ้ยนะ หลวงตาเคยไปมาแล้วนะสวรรค์เนี่ย ไปสองชั้น นะ ไปชั้นแรกกับชั้นที่สอง ไม่เหมือนกัน แต่งตัวก็ไม่เหมือนกันแต่ละชั้น นะ ไปมาแล้ว บางคนถาม หลวงตาทำไมไม่ไปนรก โอ้ยกูไม่อยากไปหรอกมึงอยากไปไปเถอะนรกกูอยากไปสวรรค์ ฮะ ฮะ เพราะว่าตัวนรกเนี่ยมันตรงกันข้ามกับสวรรค์อยู่แล้ว นะ นะนี่นี่จริงๆนะ ไม่ได้หลับนะ ไม่ได้นั่งสมาธินะหลวงตาเนี่ย ไปแบบโอ้โหจ่าๆนี่แหละ ฮะ กลางวันด้วย วันนั้นหลวงตาก็จะพักผ่อนจะนอนแล้วมันย้วยออกมาเป็นสองตัวไงหลวงตาเนี่ยเป็นสองคน ฮะ เป็นสองคนไอ้ไอ้ไอ้ตัวหนึ่งก็เราไอ้ตัวนี้ก็เราแต่ว่าไอ้ตัวนั้นเหาะได้ไปได้ แต่ไอ้ตัวนี้ไปไม่ได้ ฮะแต่รู้เหมือนกันไปไหนรู้เท่ากัน ไปมาแล้ว ฮะ ไปนั่นแหละขึ้นลิฟต์ไปดูสวรรค์ชั้นนั้นชั้นนี้ กลับลงมายังไม่เข้ามานะ มันก็ยังไปแสดงนั่นแสดงนี้ให้เห็นอยู่นี่ไอ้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 ที่ออกไปเนี่ยเห็นไหม พอมาเสร็จปุ๊บมันก็มาเข้าเทียบกับเรามันก็เข้าเป็นตัวเรา โอ้อย่างนี้ก็มีด้วย เห็นไหม เนี่ยเป็นอย่างนี้ เนี่ยวันนี้เล่าให้ฟังนิดๆหน่อยๆนะ นี่ โอ้ยผ่านมามากมายเนาะ เห็นไหมไปอยู่ตามถ้ำตามภูตามเขา ฮะ ถ้ำไหนว่าพระอยู่ไม่ได้หลวงตานี่เป็นคนท้าทายกูจะไปตรงนั้น นี่ไม่ดีให้มันตายไม่ตายให้มันดี นี่ครูบาอาจารย์บอกว่ามึงกลัวผีเอาผีเป็นอาจารย์มึงกลัวงูกูเอางูเป็นอาจารย์นี่ ฮะ วันนี้ หลวงตาก็พูดมาสมควรแก่เวลามีคนดูไหม
เจ็ดร้อยห้าสิบสามครับ
โอ้ถ้าไม่ถึงพันกูไม่เลิกดีไหม <laughs> อ่ะ เอาละแค่นี้พอแล้วกูเหนื่อยสาธุ <laughs> เหนื่อย อ่ะ ใครล่ะ